ดีไซน์สุดทางไม่เหมือนใคร แล้วไปให้สุดกับ New Scoopy B Iconic
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ โมโต ทู นะครับ โมโต ทู สนามนี้แฟนๆชาวไทยได้เฮกันยกใหญ่ แล้วก็มันเป็นสนามที่ยากมากๆนะครับ คือเขาต้องบอกงี้ว่ายากยังไง ยากในจุดที่นักแข่งหลายๆคนก็ บางคนฟอร์มไม่ดีเลย บางคนก็พลาดล้มบ่อยนะครับขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งนะครับว่าเขาอยากที่จะยกระดับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในปีนี้ ปีที่แล้วออกตัว grid ที่ ยี่สิบเอ็ด จบอันดับ สิบห้า นะครับ ปีนี้ก้องค่อยๆยกระดับขึ้นมาตั้งแต่รอบของการซ้อม practice หนึ่ง practice สอง practice สาม qualify ผ่าน คิว หนึ่ง เข้ามาแล้วก็จนคว้า grid ที่ เจ็ด มาครองได้ นี่ครับ ในรุ่น โมโต ทู กับการแข่งขันครับ นี่ครับก้องอยู่ใน grid ที่ เจ็ด ครับ ก็ถือว่า มีเวลาในการ setting หรือว่าการหาข้อมูลใน track แข่งค่อนข้างน้อยครับสำหรับนักแข่งทุกคน คือช่วง practice หนึ่ง ครั้งเดียว เพราะว่า practice สอง และ สาม ฝนตกครับ start grid ที่ เจ็ด นี่ครับ ชูนิ้วโป้งให้เลย grid start ครับ เปโดรคอสตาเป็นเจ้าของ pole ข้างๆก็มีโทนี่อโบลิโนครับ แล้วก็เจคดิกสันใน grid ที่ สาม grid ที่ สี่ อารอนคาร์เน็ตครับ grid ที่ ห้า ลอนโซโลเปส grid ที่ หก แซมโลส grid ที่ เจ็ด เป็นของก้องสมเกียรติจันทราครับ นักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream grid ที่ แปด เฟมินอัลเดเกครับ เก้า อัลเบิร์ตอาเรนัส สิบ เซอร์โจกาเซียครับ สิบเอ็ด เชเลสติโนวีเอติ สิบสอง มานูเอลกอนซาเลสครับ สิบสาม เป็นของฟิลิปซาลาชนะครับ สิบสี่ ครับแบร์รี่บอลเตอร์ส สิบห้า นะครับโมเบนสเลเดอร์ อันดับที่ สิบหก ครับ โจโรเบิร์ต สิบเจ็ด เจเรมี่โอโคบานะครับ สิบแปด เป็นของชอนดิแลนเคลลี่ สนามนี้ชอนดิแลนเคลลี่ดีขึ้นมานะครับ อันดับที่ สิบเก้า ดารินบินเดอร์นะครับ ยี่สิบ ไอโอคูระครับ teammate ของก้อง ยี่สิบเอ็ด ลูคัสโรวิช ยี่สิบสอง ครับ เดนิสฟอเจีย ยี่สิบสาม ซอนต้าวาเดนกูเบิร์ก ยี่สิบสี่ มาคอส ลามิเรส แล้วก็กลุ่มหลังอีก สอง แถวครับ มีลอเรนโซเดลาปอต้า คาร์ลอส ทาไท อีซันเกวาร่าครับ แคสมาแดเนียล คาสมายูดิน แล้วก็ไทกะฮาดะครับ นี่ครับ ช่วง warm up ออกมา ตรงนี้เป็นบริเวณโค้งหนึ่งนะครับ โค้งหนึ่งลงเขามาครับ โค้งขวาแล้วก็จะพลิกซ้ายต่อนะครับเอาละครับไปดูเริ่มต้นการแข่งขัน จังหวะออกตัว คนที่ออกตัวได้ดีจริงๆนะครับ ก็คือทางด้านของโทนี่อาโบลิโน เปโดคอสตาตกไปอันดับสอง ขณะที่ก้องสมเกียรติบีบเข้ามาข้างในเห็นไหมครับ บีบเข้ามาข้างในแล้วขยับแซงขึ้นมาได้หนึ่งคัน จากอันดับที่เจ็ดขึ้นมาอยู่อันดับหกในรอบแรกสำหรับก้อง แต่เพียงในโค้งแรกครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วครับ นักแข่งในกลุ่มหลัง โค้งหนึ่งครับ ก็เป็นทางด้านของ ดารินบินเดอร์นะครับที่ล้มไป คือ กลุ่มนี้เนี่ยครับโดนรถแข่งของเจเรมี่ อัลโคบากระแทกมาครับแล้วพอกระแทกมาครับก็เลยทำให้สองคันนี้ครับลอยไปหากัน ก็คือทางด้านของดารินบินเดอร์แล้วก็โบเบนสไนเดอร์ นี่ครับ ช่วงแรกก็ อาคอสตาเร็วมากนะครับแล้วก็กดทำ best race lap ที่เป็นสถิติใหม่ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับอาโบลิโนก็ไล่ตามในช่วงแรกๆไปได้ แล้วต่อมาแล้วครับในรอบที่หกลูคัสซูวิทล้มไป นี่ครับแอรอนคาเนตล้มไปคันนึงครับ ทำให้ก้องสมเกียรตินั้นก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้า ในตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก้องเองครับก็จ่อเข้ามา ไล่บี้กันอยู่กับคนนี้แหละครับ อลอนโซโลเปส ก้องมีความเร็วที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนในทุก sector ครับจ่อเข้ามาได้ครับช่วง sector ท้ายๆอย่างเงี้ยพอจ่อเข้ามาติดปุ๊บ ใช้ slipstreaming ดูดแล้วก็สลับลาย เบี่ยงเข้ามาตรงนี้ครับ แซงด้วยการเบรกครับ แล้วก็แซงผ่านขึ้นมาตรงนี้ เอาอยู่ครับพลิกโค้งขวาต่อซ้ายครับจาก หนึ่งสอง ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ข้างหน้าของอลอนโซโลเปส rookie คนหนึ่งครับล้มไปอีซันเกลรา แล้วก็ล้มอีกคนหนึ่งครับโจโรเบิร์ตส ในช่วงท้าย อคอสตานั้นนำห่างออกไปครับ ช่วงประมาณสิบรอบที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะมีเจคดิกสันที่ไล่ตามเข้าไปติดโทนี่อโบลิโน แต่แซงไม่ได้ครับหาจังหวะแซงไม่ได้แล้วเจคเองก็รู้ว่า พอมันถึง limit แล้วเขาก็ไม่เสี่ยงนะครับเอาพื้นที่บนโพเดียมไว้ก่อน นี่ครับเจคไล่เข้ามา พยายามบีบระยะเข้ามาครับแต่ก็ขึ้นมาไม่ได้ครับสุดท้ายครับการแข่งขันก็จบตรงนี้ครับ เปโดรคอสตาม้วนเดียวจบครับ ถึงแม้ช่วงแรกจะเสียตำแหน่งผู้นำไปแต่ก็ทวงคืนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปิด job ครับคว้าชัยชนะไป อันดับที่สองโทนี่โบลิโนครับอันดับสามเจคดิกสัน อันดับที่สี่เป็นของสมเกียรติจันทรานะครับก็ชนะการแข่งขันใน race นี้ไป อาขออภัยครับอันดับที่สี่สมเกียรติจันทรานะครับก็ถือว่าไต่ขึ้นมาได้ดี ได้ไปอีกสิบสามแต้มในใน race นี้ซึ่งก็ถือว่าเป็น race ที่ดีที่สุดของก้องนะครับ อันดับที่ห้าครับอลอนโซโลเปส อันดับที่หกเป็นของมาริโอกอนซาเลสครับตามด้วยแซมโลเฟมินดาเดเกแล้วก็อัลเบิร์ตอารีนัสขณะที่เชเลซิโนวีเอติจบในอันดับที่สิบ กาเซียอันดับที่สิบเอ็ดแบร์รี่วอลเตอร์สิบสองนะครับซาลาสอันดับที่สิบสาม โอกุระไต่ขึ้นมาจาก grid ที่ยี่สิบครับขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่สิบสี่ สิบห้าเป็นของเดนิสฟอเจียครับสิบหกเจอริเมลโคบาสิบเจ็ดชอนดิแลนเคลลี่ สิบแปด ซอนต้าวันเดนกูเบิร์กครับ สิบเก้า คาร์ลอส ฮาไท ยี่สิบ มาโกสซามิเรสละครับ ยี่สิบเอ็ด เป็นของไทกะฮาดะ แล้วก็ ยี่สิบสอง แคสมาดานิเอล แคสมายูดิน นักแข่งชาวมาเลเซียนะครับ ลงแข่งแทนโคตะโคตะโนซาเนะนะครับ ที่ไม่จบการแข่งขันนะครับ ก็มีโจโรเบิร์ต ลอเรนโซ นาลาปอต้าครับ อีซานเกวาร่า แล้วก็ไล่ลงไปแล้วครับ มีอารอนคาเนต ลูคัส ชูโรวิช โบเบนสไนเดอร์ แล้วก็ดารินบินเดอร์ครับ คะแนนสะสม อาโบลิโนยังเป็นผู้นำครับ แต่โดนเปโดรคอสตาไล่เข้ามาแล้วครับ เหลือแค่ สิบห้า คะแนน อันดับที่สามอลอนโซโลเปสครับ อันดับสี่เจ็คดิกสัน ห้า เป็นฟิลิปซาลาชครับ หกแอรอนคาเนต อันดับที่เจ็ดเป็นของก้องสมเกียรติจันทรา ก้องเองไล่เข้ามาติดกลุ่ม top three คือเกาะเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคะแนนของก้องตามหลังอันดับสี่อยู่ ยี่สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็ตามหลัง top five อย่างฟิลิปซาลาช ซึ่งในตอนนี้เนี่ยห่างกันแค่ ไม่เยอะแล้วนะครับ ห่างกันแค่ สิบสาม คะแนน ซึ่งถ้าสนามหน้ากล้องทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสขยับขึ้นไป top five เหมือนกัน ก็ต้องมาลุ้นกันดูในการแข่งขันที่ ที่แอสเซนในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ อันดับที่แปดแซมโลครับ อันดับที่เก้าเป็นของ เชเลสติโนวีเอตินะครับ ตอนนี้ก้องสมเกียรติมี ห้าสิบเก้า คะแนนนะครับ จากผลงานในสนามนี้ อันดับที่สิบมานูเอลกอนซาเลส สิบเอ็ด เฟมินอัลเดเกครับ สิบสอง เซโจกาเซีย สิบสาม เป็นอาเรนัส สิบสี่ครับ ก็เป็นทางด้านของอัลโคบาครับ สิบห้า เปาเตอร์ส นั่นก็เป็นกลุ่มที่อยู่ใน top สิบห้า นะครับ ส่วนปีนี้ครับ โอกุระไม่ดีเลยครับ ยังอยู่อันดับที่ สิบแปด มีแค่ สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเองครับ ไม่ได้ลงก็หลายสนาม มันก็กว่าจะฟื้น feeling กลับมาก็ตอนนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควร เดนิฟอร์เจียครับ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ rookie ครับ ขึ้นมาจากโมโนทรี ปีนี้เป็นปีแรกที่แข่งโมโนทูนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มหลังนะครับ คะแนนสะสมประเภทรถแข่งครับ ก็นี่นะครับ คาเล็กซ์ ชนะไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เจ็ดสนามรถแข่งจากคาเล็กเนี่ยชนะหมดเลย อันดับที่สองก็เป็นบอสคอสคูโรนะครับ แล้วก็คะแนนสะสมประเภททีมครับ เป็นทางด้านของมาร์ค วี ดี เอส นะครับนำอยู่จากผลงานของ โทนี่โบริโนแล้วก็แซมโลครับ อันดับสองเรบู เค ดี เอ็ม ไอโอ สาม เป็น เอ็ม บี Conveyor Speed Up นะครับ สี่ Pons Vegal Lost สี่สิบนะครับ อันดับที่ห้า คิว เจ Motor g r a c i n i นะครับ แล้วก็อันดับที่หก เป็นของทางด้าน Aspar Team อันดับที่เจ็ด อีเดมิสึหัวหน้าทีมเอเชียครับ ก้องสมเกียรติจันทราก็อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นสถานการณ์ในรุ่น โมโน ทู ครับ มาติดตามกันดูสำหรับก้องนะครับว่าจะสามารถไต่ขึ้นไปได้ถึงอันดับไหนในการแข่งขันนะครับ ก็ต้องมา ลุ้นมาเชียร์กันต่อกับการแข่งขันสนามหน้านะซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของครึ่งฤดูกาลแรก แล้วหลังจากนั้นก็จะเบรกกันยาวๆ หนึ่ง เดือนเลยนะครับ นั่นเป็นสถานการณ์ใน รุ่น โมโต ทู ครับ ส่วนในรุ่น โมโต ทรี ครับ การแข่งขันต้องถือว่ามาตัดสินชัยชนะกันในช่วงท้ายๆเลยนะครับ ก็เป็นคนนี้แหละครับ เดนิสออนจู ที่มาเฉือนอายุมุซาสกิที่โค้งสุดท้ายเสี่ยมแบบโหดมากนะครับ ทั้งๆที่ขับไปต้องทุบขาไปด้วยนะครับ น่าจะเป็นตะคิวนะครับ เดนิสออนจู อายุมุซาสกิอันดับที่สอง อันดับที่สามเป็นของไดเนียลฮอกาโดครับ สี่ อีบานออโตล่า ห้า ดาวิดอลอนโซครับ หก เจาเม่มาเซีย เจ็ด เป็นของริโอโกโมเรล่า แปด เรียวซูเอะยามานากะนะครับ อันดับที่เก้าเป็นของเซฟาโนเนปา กลุ่มที่ไล่กันชิงอันดับห้าในสนามเนี้ยหกคันเลยนะครับ ที่ไล่กันมาก็ทั้งอลอนโซ ดาบิดอลอนโซ เจาเม่มาเซีย ริโอโกโมเรล่า เรียวซูเอะยามานากะ เซฟาโนเนปา แล้วก็มีคนหนึ่งก็คือไทโยฟุรุซาโตะ ไทโยฟุรุซาโตะสนามนี้ผลงานดีนะครับ น่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาเลยกับการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์ครับ ขยับขึ้นมาติดท็อป สิบ ได้แล้ว ตามด้วยอันดับ สิบเอ็ด ก็คือชาเบียอาติกาส สิบสอง ดาวิดมุนยอชนะครับ สิบสาม โฮเซ่อันโตนิโอเรดาครับ สิบสี่ ไคโตะโทบะ สิบห้า อันเดียมินโย ส่วนนักแข่งไทยครับ ก้องทัชกรบัวศรีออกตัวกริดที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ จบการแข่งขันในอันดับที่ ยี่สิบห้า เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแฮปปี้มากนะครับ กับ ประสบการณ์ในครั้งนี้ก็ถือว่าได้เรียนรู้หลากหลายอย่างนะครับ รถที่ทัชกรใช้ครับ พอไปสืบข้อมูลมาดีๆก็เป็นรถที่ใช้สำหรับการแข่งขัน Junior จี พี แต่มีการมาเปลี่ยน mapping เครื่องยนต์ อ่า mapping ของ อี ซี ยู นะครับ แล้วก็เรื่องของ สเปคบางอย่างที่มันไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้นักแข่งของเรานะครับ ก็ต้องปรับตัวกันพอสมควรนะครับสำหรับก้อง ส่วนคะแนนสะสมครับ ไดเนียล ฮอกาโดนำอยู่มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ เจาเม่มาเซียอันดับสอง ตามอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ยืดห่างออกไปอยู่พอสมควรนะครับ อันดับสาม อิมานโอโตล่า สี่ อายุมุซาซากินะครับ อันดับที่ห้าเป็นของเดนิสออนจู หก ดิโอโกโมเรล่าครับ ช่วงแรกๆผลงานดี เป็นผู้นำครับ ตอนนี้ตกมาอยู่นี่แล้วครับ อันดับที่หก เจ็ด เป็นของดาวิดอลอนโซ แปด ชาเบียอาติกาสครับ เก้า โฮเซ่อันโตนิโอรูดา นั่นก็เป็นกลุ่มที่อยู่ด้านหน้านะครับของการแข่งขัน คะแนนสะสมเพิ่มทีมครับ Red Bull เค ที เอ็ม Tech ทรี ที่ทำผลงานได้ดี นะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนจากผลงานของเอ่อ ตัวของแดเนียลโฮกาโดครับแล้วก็ฟาริโอลี่นะครับ เลปเพิร์ดอยู่อันดับสอง อังกูลัส เอ็ม ที เอ สามนะครับ Red Bull เค ที เอ็ม ไอ โอ อันดับที่สี่แล้วอันดับที่ห้าเนี่ยเป็นของ Liqui Moly Husqvarna Intact จี พี ครับ เอาละครับก็จบแล้วครับในรุ่น โมโต ทู และ โมโต ทรี ที่มีนักแข่งชาวไทยลงแข่งขันอยู่ นะครับมามาดู คอมเมนต์กับ เพื่อนๆหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผมว่า <laughs> หลายท่านก็ ก็ถือว่าเป็นเสียงชื่นชมที่มีต่อต่อก้องสมเกียรติเนาะ นะครับ
ชาร์จแบตมือถือให้เต็มแล้วไปให้สุดกับ New Scoopy Be Iconic.